สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน เราก็ได้มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ 5 ครั้งที่ 8 เรื่องกุกฺกุฎมิត្តหน้า 24 ถึงหน้า 26 อัฏฐสะตัดบทเป็นอัฏฐบวกอัสสะอัฏฐครั้งนั้น เอตทะโหสิ ตัดบทเป็นเอตะบวกอโหสิ ตัดบทเป็นเอตังบวกอโหสิ เอตังโยกจินตนังขึ้นมาเป็นประธาน จินตนังอันว่าความคิด เอตังนั่น ว่าโก อันว่าใคร โมเจนโตวิจรติ แปลพร้อมกัน ย่อมเที่ยวแก้อยู่ พัทธมิเค ซึ่งเนื้อตัวติดแล้วทั้งหลาย ไมหังของเรา อิติดังนี้ อโหสิได้มีแล้วอาสะโยกุกฺกุฎมิตตัสสะ แก่นายพรานชื่อว่ากุกฺกุฎมิตรนั้น โสโยกุกฺกุฎมิตโต อันว่านายพรานชื่อว่ากุกฺกุฎมิตรนั้น พันทิตวา ผูกแล้ว อาคาตัง ซึ่งความอาฆาต สัทธริในพระศาสดา คัจฉันโต ไปอยู่ ทิศวา เห็นแล้ว สัทธารัง ซึ่งพระศาสดา นิสินนัง ผู้ประทับนั่งแล้ว คุมพระมูเล ณที่ใกล้แห่งพุ่มไม้ จินเตตวา โยกขึ้นมาเปิดเลขใน คิดแล้วว่า มิคา อันว่าเนื้อทั้งหลาย มะมะของเรา อิมินาโยกสมเนนะ อันสมณะนี้ โมจิตา แก้แล้ว มาเรสสามิขึ้นอหัง อันว่าเรา นังโยกสมนัง ยังสมณะนั้น มาเรสสามิจักให้ตาย อิติดังนี้ อากัตถิคร่ามาแล้ว ธนุง ซึ่งธนู สัทธา อันว่าพระศาสดา ทัตตวา ประทานแล้ว อากัตถิตุง เพื่ออันคร่ามา ธนุง ซึ่งธนู นาทาสิ ตัดบทเป็นณบวกอทาสิ ไม่ได้ประทานแล้ว วิสัชชิตุง เพื่ออันยิง โสโยกุกุตมิตโต อันว่านายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้น อสักโกนโต ไม่อาจอยู่ วิสัชเชตุง วิสัชเชตุมปิ ตัดบทเป็นวิสัชเชตุงบวกปิ แม้เพื่ออันยิง สรัง ซึ่งลูกศร อาโรเปตุง ปิ แม้เพื่ออันปลงลง สรังโยกขึ้นมาเหมือนประโยคหน้า ซึ่งลูกศร ผาสุกาหิ มีซี่โครงทั้งหลาย พิชันตีติวิยะ อันราวกะว่าแตกอยู่ เขเลนะ มีน้ำลาย ปักขรันเตนะ อันไหลออกอยู่ มุขโต จากปาก กิลันตรูโป มีรูปแห่งบุคคลผู้เหน็ดเหนื่อยแล้ว อัฏฐาสิได้ยืนแล้ว อัฏฐสะตัดบทเป็นอัฏฐบวกอัสสะอัฏฐะครั้งนั้น ปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลาย อัสสะโยกกุกุตมิตตัสสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้น คันตวา ไปแล้ว เคหัง สู่เรือน วัตวา กล่าวแล้วว่า ปิตา อันว่าบิดา โน ของเราทั้งหลาย จิรายติย่อมประพฤติฉายอยู่ กิง โยกกรณา อันว่าเหตุกิง อะไร นุโข หนอแลภวิสติโยกขึ้นมาคุมภาคจักมี อิติ ดังนี้ มาตรา ผู้อันมารดา เปสิตา ส่งไปแล้ว วัจเนนะโยกขึ้นมา ด้วยคำว่า ตาตา แน่พ่อทั้งหลาย คัจฉถะขึ้นตุมเห อันว่าเจ้าทั้งหลาย คัจฉถะจงไป สันติกัง สู่สำนักปิตุของบิดา อิติ ดังนี้ อาทายะถือเอาแล้ว ธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลาย คันตวา ไปแล้ว ทิสวา เห็นแล้ว ปิตรัง ซึ่งบิดา ตถาธิตัง ผู้ยืนแล้วอย่างนั้น จินเตตวา โยกขึ้นมาเปิดเลขใน คิดแล้วว่าอายังโยกสมโน อันว่าสมณะนี้ปัจจามิโต เป็นปัจจามิตปิตุแห่งบิดา โน ของเราทั้งหลาย ภวิสติจักเป็นอิติดังนี้ ชนา เป็นชน สัตตปิ แม้เจ็ดหุตวา โยกขึ้นมา เป็นอากัตทิตวา คร่ามาแล้ว ธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลาย ปิตา อันว่าบิดา เนสังโยกชนานัง ของชนทั้งหลายเหล่านั้น ทิโต ยืนแล้ว ยะถา ฉันใด อัตถังสุได้ยืนแล้ว ตะเถวะ ฉันนั้นนั่นเทียว พุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า อัฏฐะครั้งนั้น มาตา อันว่ามารดา เนสังโยกชนานัง ของชนทั้งหลายเหล่านั้น จินเตตวา โยกขึ้นมาเปิดเลขใน คิดแล้วว่า ปิตา อันว่าบิดา ปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลาย จิรายันติ ย่อมประพฤติช้าอยู่ กิงนุโข เพราะเหตุอะไรหนอแล อิติ ดังนี้ คันตวา ไปแล้ว สัตทิง กับสุนิสาหิ ด้วยหญิงสะใภ้ทั้งหลาย สัตตหิ เจ็ดทิสวา เห็นแล้ว เตโยกชเน ซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้น ตถาธิเต ผู้ยืนแล้วอย่างนั้น จินเตตวา โยกขึ้นมาเปิดเลขใน คิดแล้วว่า อิเม โยกชนา อันว่าชนทั้งหลายเหล่านี้ อากัตทิตวา ทิตา แปลพร้อมกัน ยืน อากัตทิตวาคร่ามาแล้ว ทิตา ยืน อากัตทิตวา คร่ามาแล้ว ธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลาย กัสสะ เพื่อใคร นุโข หนอแล อิติดังนี้โอโลเกนตีแลดูอยู่ทิสวาเห็นแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาปักไคหะประคองแล้วพาหาซึ่งแขนทั้งหลายมหาสัทธมกาสิตัดบทเป็นมหาสัทธังบวกอากาสิอากาสิได้กระทำแล้วมหาสัทธังซึ่งเสียงใหญ่ว่านาเสถะขึ้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปิตรังยังบิดาเม ของดิฉันมานาเสถะอย่าให้ชิบหายตุมเห อันว่าท่านทั้งหลายปิตรังขอจงอย่าปิตรังยังบิดาเมของดิฉันมานาเสถะอย่าให้ชิบหายอิติดังนี้กุกกุตมิตโต อันว่านายพรานชื่อว่ากุกกุตมิตรสุตวาฟังแล้วสัทธังซึ่งเสียงตังนั้นจินเตสิคิดแล้วว่าวตัมหิตัดบทเป็นวตะบวกอัมหิอัมหิขึ้นอหังอันว่าเรานัตโถเป็นผู้ชิบหายแล้ววตะหนออัมหิย่อมเป็นกิระได้ยินว่าเอโสโยกสมโนเอสะตัวนี้ก็คือเอโสนะครับอันว่าสมณะนั่นสสุโรเป็นพ่อตาเม ของเราโหติย่อมเป็นอโหโอ กัมมังอันว่ากรรมภาริยังอันหนักมยาอันเรากตังกระทำแล้วอิติดังนี้ปุตตาปิสะตัดบทเป็นปุตตาบวกปิบวกอัสสะปุตตาปิแม้นว่าบุตรทั้งหลายอัสสะโยกกุกุตมิตตัสสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้นจินตยิงสุคิดแล้วว่ากิระได้ยินว่าเอโสโยกสมโนอันว่าสมณะนั่นไอยโกเป็นตาโน ของเราทั้งหลายโหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอโหโอ กัมมังอันว่ากรรมภาริยังอันหนักมยากตังโยกขึ้นมาเหมือนประโยคหน้านะครับมยาโยกขึ้นมาอันเราทั้งหลายกตังโยกขึ้นมาเหมือนกันเหมือนประโยคหน้ากระทำแล้วอิติดังนี้กุกุตมิตโต อันว่านายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรอุปัฏฐเปสิเข้าไปตั้งไว้แล้วเมตตาจิตตังซึ่งจิตมีเมตตามนสิกาเรนะโยกเข้ามาเปิดเลขในด้วยมนสิการว่าอายังโยกสมโนอันว่าสมณะนี้สสุโรเป็นพ่อตาเมของเราโหติโยกเข้ามาเป็นคุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้ปุตตาปิสะตัดบทเป็นปุตตาบวกปิบวกอัสสะปุตตาปิแม้นว่าบุตรทั้งหลายอัสสะโยกกุกุตมิตตัสสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้นอุปัฏฐเปสุงเข้าไปตั้งไว้แล้วเมตตาจิตตังซึ่งจิตมีเมตตามนสิกาเรนะโยกเข้ามา ด้วยมนสิการว่าอยังสมโนโยกเข้ามาเหมือนประโยคหน้าอันว่าสมณะนี้ไอยโก เป็นตาโน ของเราทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อัฏฐะครั้งนั้นเศรษฐิทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีมาตาผู้เป็นมารดาเนสังโยกปุตตานังของบุตรทั้งหลายเหล่านั้นอาหะกล่าวแล้วว่าขมาเปถะขึ้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายฉัดเทตวาทิ้งแล้วธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลายขิปปังพลันปิตรังยังบิดาเมของเราขมาเปถะจงให้อดโทษอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดายัตตวาทรงทราบแล้วมุทุจิตตังซึ่งจิตอ่อนเตสังโยกชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นอทาสิได้ประทานแล้วโอตาเรตุงเพื่ออันธนุงยังธนูโอตาเรตุงให้ข้ามลงเต โยกชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพ ทั้งปวงวันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาวัตวาโยกขึ้นมากราบทูลแล้วว่าหรือว่าจะเป็นอาโรเจตวาก็ได้กราบทูลแล้วว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขมถะขึ้นตุมเห อันว่าพระองค์ทั้งหลายขมถะขอจงทรงอดโทษโน ต่อข้าพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้สัทธารังโยกขึ้นมาทรงยังพระศาสดาขมาเปตวาให้ทรงอดโทษแล้วนิสีทิงสุนั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดแห่งหนึ่งอัฏฐะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดากเถสิตรัสแล้วอนุปุพพีกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับเตสังโยกชนานังแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นเทศนาวสาเน ในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนากุกุตมิตโต อันว่านายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรสัตทิงกับปุตเตหิเจวะด้วยบุตรทั้งหลายด้วยนั่นเทียวสุนาหิจะด้วยหญิงสะใภ้ทั้งหลายด้วยอัตตะปัญจทัสโมมีตนเป็นที่15ปฏิทหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปัตติพเลในโสดาปัตติผลสัทธาอันว่าพระศาสดาจริตวาเสด็จเที่ยวไปแล้วปินทายะเพื่อบินดะอะคมาสิได้เสด็จไปแล้ววิหารังสู่วิหารปัจฉาพัตตังในการภายหลังแห่งพัดอัฏฐะครั้งนั้นอานันทัตเถโร อันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์ปุจฉิทูลถามแล้วนางโยกสัทธารังซึ่งพระศาสดานั้นว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขมิทะขึ้นตุมเห อันว่าพระองค์ทั้งหลายขมิทะเสด็จไปแล้วกะหังในที่ไหนอัจฉะในวันนี้อิติดังนี้สัทธาโยกขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะโยกขึ้นมาเช่นกันตรัสแล้วว่าอานันทะดูก่อนอานนท์อาหังอันว่าเราโยกขึ้นมาคัดฉิงโยกขึ้นมาเช่นกันไปแล้วสันติกังสู่สำนักกุกุตมิตตัสสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรอิติดังนี้อานันทัตเถโรโยกขึ้นมาอันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์ปุจฉิทูลถามแล้วโยกขึ้นมาเช่นกันว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกุกุตมิตโตโยกขึ้นมาเป็นประธานอันว่านายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรตุมเหหิโยกขึ้นมาเช่นกันอันพระองค์ทั้งหลายกโต ทรงกระทำแล้วอาการโก ให้เป็นผู้ไม่กระทำโว อันพระองค์ทั้งหลายกโต กระทำแล้วอาการโก ให้เป็นผู้ไม่กระทำปานาติปาตกรรมสะซึ่งกรรมคือปานาติบาตหรืออิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาโยกขึ้นมาอาหะโยกขึ้นมาเช่นกันตรัสแล้วว่าอานันทะดูก่อนอานนท์อามะเอวังโยกขึ้นมาอันว่าอย่างนั้นโส โยกกุกุตมิตโต อันว่านายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้นอัตตะปัญจทัสโมมีตนเป็นที่15ปฏิฐายะตั้งอยู่เฉพาะแล้วอจละสัทธายะในศรัทธาอันไม่หวั่นไหวนิกังโขเป็นผู้มีความสงสัยออกแล้วรัตเนสุในรัตนะทั้งหลายตีสุสามหุตตวาเป็นอาการโก เป็นผู้ไม่กระทำปานาติปาตกรรมมัสสะซึ่งกรรมคือปานาติบาตชาโตเกิดแล้วอิติดังนี้ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภริยาปิสะตัดบทเป็นภริยาบวกปิบวกอัสสะภริยาปิแม้นว่าภริยาอัสสะโยกกุกุตมิตตัสสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้นอัตถิมีอยู่ณนุมิใช่หรืออิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาโยกขึ้นมาอาหะโยกขึ้นมาเช่นกันตรัสแล้วว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อามะ เออ เอวัง โยกขึ้นมา อันว่าอย่างนั้น สา โยกอิตถี อันว่าหญิงนั้น กุมาริกา เป็นกุมาริกา วะเทียว หุตวา เป็นกุละเคเห ในเรือนแห่งตระกูล ปัตตา บรรลุแล้ว โสตาปัตติพลัง ซึ่งโสดาปัตติผล อิติ ดังนี้ ภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลาย กถัง ยังวาจาเป็นเครื่องกล่าว ว่า กิระ ได้ยินว่า ภริยา อันว่าภริยา กุกุตมิตตัสสะ ของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตร ปัตตวา บรรลุแล้ว โสตาปัตติพลัง ซึ่งโสดาปัตติผล กุมาริกะกาเลเยวะ ตัดบทเป็นกุมาริกะกาเลบวกเอวะ กุมาริกะกาเล ในกาลแห่งนาง เป็นกุมาริกา เอวะ นั่นเทียว คันตวา ไปแล้ว เคหัง สู่เรือน ตัสสะ โยก กุกุตมิตตัสสะ ของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้น ละภิ ได้แล้ว ปุตเต ซึ่งบุตรทั้งหลาย สัตตะ เจ็ด สาโยกภริยา อันว่าภริยานั้น สามิเกนะ ผู้อันสามี วุจจมานา กล่าวอยู่ว่า อาหาระ ขึ้น ตวัง ลงหิปัญจมีวิภัตติ ลงหิลบหิเสีย แต่ถ้าไม่ลบก็จะเป็นอาหารามิ อันว่าเธอ อาหาระ จงนำมา ธนุง ซึ่งธนู ตวัง อันว่าเธอ อาหาระ จงนำมา สเร ซึ่งลูกศรทั้งหลาย ตวัง อันว่าเธอ อาหาระ จงนำมา สัตติง ซึ่งหอก ตวัง อันว่าเธอ อาหาระ จงนำมา สูลัง ซึ่งหลาว ตวัง อันว่าเธอ อาหาระ จงนำมา ชาลัง ซึ่งข่าย อิติ ดังนี้ อทาสิ ได้ให้แล้ว ธนู อาทีนิ ปหารณานิ โยกขึ้นมา ซึ่งวัตถุเป็นเครื่องประหารทั้งหลาย มีธนูเป็นต้น ตานิ เหล่านั้น กาลัง ตลอดกาล เอตกัง มีประมาณเท่านี้ โส โยก กุกุตมิตโต อันว่านายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้น อาทายะ ถือเอาแล้ว ปหารณวัตถุนิ โยกขึ้นมา ซึ่งวัตถุเป็นเครื่องประหารทั้งหลาย ตายะ โยกภริยายะ อันภริยานั้น ทินนานิ ให้แล้ว คันตวา ไปแล้ว กโรติ ย่อมกระทำ ปาณาติปาตัง ซึ่งปาณาติบาต โสตาปันนาปิ แม้นว่าพระโสดาบันทั้งหลาย กโรนติ ย่อมกระทำ ปาณาติปาตัง ซึ่งปาณาติบาต กิงนุโข แปลรวบกัน หรือหนอแล อิติ ดังนี้ สมุฏฐาเปสุง ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว